เหมือนเก่า
น้ำไปแล้ว
ฟ้าใส
สิบกว่าโล เอาเอา
เขาสูงทุ่งกว้าง
มันก็นั่งตกปลา
กระโดดลงไป
ก็เห็นเห็นแต่น้ำ
ไปน้ำเหมือนเก่า
ยังมีเส้นทางทุกวันใหม่
ไปแล้ว
โอ้โหกี่โลนะประมาณ
เขาขาวนั่นทิว
ห้าโลได้เนี่ย
โอเค
เขาไกลไกล
นู่น ตัวใหญ่เลย
เติมกำลังใจ
เอ๊ะไม่เบา
เอ๊ะ
ไปกับแสงตะวัน
ปลาพอ เราที่บ้านก็ไปอุ้มเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปลาชะโดตัวใหญ่ๆเลยค่ะมาเจอพอดี
เที่ยวไป กับแม่น้อยนอร์เวย์
ไหนไหนตกอยู่ตรงไหน
เอาไปขายหรือไปไงเนี่ย
โอ้
เอาไปกินครับ
เลอ
หนึ่งของละสิบคน
อ๋อ
โอ้ก็น่าเห็นแล้วไอ้ของรถเออ
เออ นั่นนะคะ
วันหน้าวันหลังมาเราเอาเบ็ดมาด้วย ไม่ห่วงตกปลา
นู่นนะ เออ เดี๋ยวตามตามเดี๋ยวตามไปดูเขาตกกันตรงไหน ตามไปดูนะคะ
แต่ถ้าบรรยากาศวันนี้มันก็น่าต้องเป็นอย่างทุกวันร้อนไม่เอาด้วย
นี่เขาตกตรงนี้ อืม
ถ้าเราไม่ไปตกตรงนู้นมันเงียบมันที่เงียบเงียบ เป็นบางหน้า ไม่ค่อยมี ที่นี่แต่มันไม่
โอ้นี่เหยื่อปลาชะโด
อะไร
ปลาไหลด้วยเหรอ
ใช่ อะไร
อ๋อ
ไอ้ปลาดุกอ่ะไม่ได้เอาปลาดุกเหรอที่นี่ ไม่ ไม่ทนเหรอ มันไม่
ค่ะตามมาดูตามมาดู
ที่เขาบู
ลงเบ็ดกี่คัน นี่สาม นี่ นี่ค่ะ <laughs> เออ โอเค ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นลุ้นกินอีกไหม ลุ้น โอเค นี่ค่ะตัวใหญ่เลย อืม
ถ้าเราไม่ไปตกตรงนู้นมันเงียบมันที่เงียบเงียบ เป็นบางหน้า ไม่ค่อยมี ที่นี่แต่มันไม่
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าตีเบ็ด <laughs> เอาไว้อย่างนี้หรือหรือว่า
ใช่ครับ
ปล่อย
ผมต้องลงน้ำมาเลย
โอ้เลยเอา ลุ้นค่ะลุ้น จะเป็นยังไง
อ๋อเอา เอาไปปล่อย
อืม อ่าลุ้นลุ้นลุ้น จะได้ออกคลิป จะได้ออกคลิปวิดีโอ
เข้าฝุ่นนึงอ่ะปะโบตัวเนี้ย
อ๋อ ก็ไม่ลึก
ไม่เหมือน น้ำหนักโอ้น้ำหนักมันเกิน
เป็นได้ไง
น้ำหนักมันเกินปู
ไม่เกินเหตุเกิด
เดียวนะพี่
เหวี่ยงแล้วนั่นเด็กมันก็จะใช้
มันขาด ขาดอย่างแรงขาดปุ๊บเลย
อืม มันต้องอย่างนี้นี่ หาโฟมที่เขาทอดแหกันนั่นน่ะ
ผมมาปล่อยอะนะ
ใช่ลงไปปล่อยเอาง่าย
มันหนัก
แต่โฟมที่เขา ทอดแหกันนั่นน่ะ
ใช่ผมแต่ก่อนผมก็เอานี่ผมเรือสเต็ปไปปล่อยกันแต่ผมไม่ได้เอามากัน
เออ เออ ก็จะง่ายเพราะมันมันมันเราสามารถไปทิ้งไกลได้ไง
ปล่อย ปลามันไม่อยู่ไกลตอนนี้
อ๋อ ปลามาอยู่ใกล้
แต่พวกนี้มันก็ไม่อยู่ไกลหลิ่งแล้วแหละแล้วก็ไป
ครับ มันอยู่ดิแปะแปะอยู่
โอเค
เพราะลูกปลามันกินลูกปลาใกล้ๆหลิ่งนี่
อืม
ช่วงตา
ขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า ลุ้นค่ะลุ้น <laughs> เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ
มันจะโดนกินไม่หยุดเลย ลูกได้
โอ้
ตอกเองไม่ได้เนาะ ตอกเหล็กค่ะ
ได้ครับ
ไม่จะบอกไม่เฉย มันจะโดนกินไม่หยุดเลย ลูกได้
โอ้
ตอกเองไม่ได้เนาะ ตอกเหล็กค่ะ
ได้ครับ
ไม่จะบอกไม่เฉย
ไข่หอย
เชอรี่
หอยเชอรี่ โอ้ สีสวยมาก
หาแล้วพ่อเอ้ยขายโทรหา
ไข่หอยเชอรี่ สีสวยมาก อืม อืม อืม
ก็ต้มมันแหละเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ผมก็มาเอามันตัวนึง ไปทำซาจะจิ้มจุ่มไงจิ้มจุ่มอร่อยนะเนี่ย
ต้มปลา อ๋อ จิ้มจุ่ม เนื้อเหนียว
แสดงว่าโทรหาเจ้าเจ้าเจ้าบัมบอกไอ้นึกก็บ้านเราแหมลวกจิ้มเหมือนกันนะแหม
นั่นแหละ ซาซิมิก็อร่อยนะ
ของเราหรือของเขาได้ของเขาเหมือนกันนะ
ซาซิมิก็อร่อยนะเจ๊
มันก็อร่อยฮะนะ
น้อยนอร์เวย์
นี่แหละเอา
ได้สองตัวค่ะ โชคหมาน โชคหมาน หมานหมานจ้า
คนหาคนหาคนอยู่บ้านก็กินน้ำใช่ไหม
สองตัว สิบกว่าโล สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ
สบายสบาย สไตล์แม่น้อยนอร์เวย์ แม่น้อยนอร์เวย์